อายุของคนเรา
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันคนเรามีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ปีนะคะ คำถามก็คือ ถ้าคุณอายุ ห้าสิบ ปีไปแล้ว จะมีชีวิตได้อีก ยี่สิบสอง ปี ถ้าไม่ตายเพราะเหตุอื่นซะก่อนนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆ จงอย่าประมาทนะคะ และเตรียมตัวให้พร้อมดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพราะชีวิตหลังเลขห้า คือชีวิตขาลงแล้วนะคะ สวยหล่อเป็นเรื่องรอง สตรองคือเรื่องหลักค่ะ สอง ทำงานและเก็บเงินให้ได้ หากตอนแก่ไม่มีเงิน ถ้าป่วยแล้วหนังเหนียวเป็นโรคเรื้อรัง จะตายก็ไม่ตายเราจะเอาเงินที่ไหนมารักษาล่ะ ดูแลสุขภาพและเก็บเงินไว้นะคะ สาม ปลดหนี้เก่าและไม่สร้างหนี้ใหม่ ข้อนี้สำคัญยิ่งนะคะ อายุเกินเลยห้าสิบแล้ว ถ้าไม่มีหนี้ก็เป็นลาภอันประเสริฐค่ะ สี่ มีที่อยู่เป็นของตัวเอง จะเป็นห้อง จะเป็นบ้าน ก็เป็นโลกส่วนตัวของเรานะคะ ห้า เรียนรู้เทคโนโลยีและรับรู้ข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ทำให้เราไม่เบื่อ และรู้เท่าทันโลกใบนี้ในปัจจุบันค่ะ และข้อสำคัญทำให้ชีวิตของเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยนะคะ หก พูดคุยกับลูกหลาน ฟังเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ให้เขาฟังแต่เรื่องของเราอย่างเดียว ต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอยู่เสมอค่ะ เจ็ด เพื่อนดีไม่ต้องมีเยอะนะคะเพื่อนเรื่องเยอะไม่ต้องมีก็ได้ค่ะ แปด ฝึกคิดบวกค่ะ เลิกอารมณ์ร้อน ปากร้าย ขาเมาส์นินทาไม่เอานะคะ อาจจะหมดวัยที่คนอื่นจะอภัยให้เราแล้วนะคะ เพราะเราไม่น่าเอ็นดู เหมือนกับเราเป็นหนุ่มสาวนะคะ เก้า ยิ้มให้มาก โกรธให้น้อย หัวเราะให้มากๆพูดง่ายๆ มีความสุขกับตัวเองทุกวันนะคะ สิบ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ อภัยให้กันในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ เพราะอีกไม่ช้า ก็ต้องแยกย้ายลาโลกกันไปแล้วนะคะ ยังแข็งแรงจงรีบออกไปใช้ชีวิตซะ ไปหาเพื่อนไปเที่ยว เพราะประสบการณ์จะติดตัวติดตา เราไปจนถึงวันสุดท้ายค่ะ ใครๆก็ขโมยตัวตนของเราไปไม่ได้นะคะ นี่คือ สิบ ข้อของคนที่มีอายุเกิน ห้าสิบ แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast